วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่ สามสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่ สองพันสี่ร้อยหก ก้าวเข้าสู่ปีที่ หก แห่งการทำบุญในพระพุทธศาสนา เดินทางบนเส้นทางแห่งบุญอย่างต่อเนื่องไม่เคยหยุดพักใจ เวลาปฏิบัติธรรมสมาธิวันละ หกสิบ นาทีอย่างสม่ำเสมอ รวมแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที สามร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงเต็ม สะสมบุญสะสมสติสะสมพลังใจ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรม เจ็ดสิบ บุญ เจ็ดสิบ แสนล้านปลื้ม วันละบาทแต่ได้บุญมหาศาล ร่วมทำบุญทุกบุญในพระพุทธศาสนาประจำวัน ถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เจ็ดสิบ บุญ เจ็ดสิบ แสนล้านปลื้ม วันละบาทแต่ได้บุญมหาศาล ร่วมทำบุญทุกบุญในพระพุทธศาสนาประจำวัน ถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ บูชาธรรมแด่พระมงคลเทพมุนี พระอรหันตุทุกรูปพระผู้สำเร็จทุกรูป ในทุกภพทุกภูมิทุกอนันตจักรวาล สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ พระพรหมดิลก คุณยายอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้น คุณยายอาจารย์จันทร์ขนนกยุง หลวงพ่อธรรมชัยโย หลวงพ่อทัตตาชีโว พระสุธรรมยานวิเทศ วิ มีการพิมพ์รายชื่อผู้ร่วมบุญ เพื่อให้ทั้งมนุษย์และเทวดาได้ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน ช่องทางร่วมบุญ พร้อมเพย์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แปด ธนาคารกรุงไทย ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอบถาม ร่วมบุญ พระพันชัยพลวโร ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แปด Line ไอ ดี ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แปด โนนิล เมื่อร่วมบุญแล้ว กรุณาแจ้งชื่อนามสกุล และส่งสลิปการทำบุญในช่องแชทของโพสต์ ทางทีมงานจะจารึกชื่อไว้ในโพสต์ ตลอดทั้งเดือนนะคะองค์การทำบุญ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยใจจริง และขอเอาบุญใหญ่นี้มาฝากกัลยาณมิตรทั่วโลก ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สมหวังทั้งทางโลกและเข้าถึงธรรม ในทุกย่างก้าวของชีวิต พระพันชัยพลวโร โนนิน โจพลวโรภิกขุเถระบวชจนตาย พร้อมญาติมิตรและกัลยาณมิตรทั่วโลก พร้อมครอบครัวเงียนทิมดาว สุทธินันสกุล กันประภาพรก้องอนันต์พงศ์โยมแม่แท้ ครอบครัวพนมกิตติศักดิ์ ปัดมชนการ พานสิริกุล ก้องอนันต์พงศ์ นามกลาง พนมไพโรจน์ อุทิศบุญให้คุณย่าเงียนทิแบ คุณยายชิมอพนมกิตติศักดิ์ คุณป้าอนาดารุณีพนมกิตติศักดิ์ และญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่าน ทั้งฝั่งบิดาและมารดาดอกจัน รวมกองบุญเพื่อความสุขความเจริญและเข้าถึงธรรมภายใน หนึ่ง โครงการทำบุญวันละบาท วัดพระธรรมกาย หนึ่ง ทอดกฐิน สอง กฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่นวัด สาม อาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโย สี่ ภัตตาหารข้าวสารปานะ ห้า บูชาข้าวพระ หก เศรษฐีถาวร เจ็ด บุปเปตพลีพิธีอุทิศส่วนกุศลวันพระใหญ่ แปด ยาอุปกรณ์การแพทย์เพื่อพระภิกษุอาพาธ เก้า แสงสว่างบูชามหาธรรมกายเจดีย์ ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา หนึ่ง รัตนาบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ สอง วัดภาคใต้ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สาม เผยแผ่ธรรมออนไลน์และบำรุงวัด สี่ บุปผามาลาบูชาพระรัตนตรัยมหาปูชนียาจารย์ ห้า การศึกษาพระภิกษุสามเณรบัณฑิตถาวร หก โคมประทีป เจ็ด ดอกกุหลาบบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ แปด ดอกบัวบูชาเจดีย์ เก้า ธรรมะเพื่อประชาชน ศูนย์บวชพระธรรมทายาทรุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ หนึ่ง บำรุงวัดค่าน้ำค่าไฟ สอง ผ้าไตรจีวรอัฐบริขาร สาม ยานพาหนะ สี่ สื่อธรรมะ ห้า บรรพชาสามเณรทั่วไทย หก โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า เจ็ด วารสารอยู่ในบุญ แปด บรรพชาธรรมทายาทอุดมศึกษาฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว เก้า ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ศูนย์อุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูป ภาคฤดูร้อน หนึ่ง พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย สอง บวชพระหนึ่งแสนแสนรูปรุ่นเข้าพรรษา สาม บรรพชามัชฌิมธรรมทายาท สี่ บรรพชายุวัฒธรรมทายาท ห้า ธรรมทายาทอุดมศึกษา หก อุปกรณ์เครื่องกันหนาว เจ็ด ทายธรรม สองพัน วัด แปด บรรพชาสามเณรทั่วไทย เพิ่มเติม เก้า อุปกรณ์ทำความสะอาด สี่ ศูนย์กฐินสำริดกฐินสมทบ สี่ หนึ่ง สวัสดิการงานบำเพ็ญกุศลสมาชิกวัดพระธรรมกาย ดอกจันศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ สอง ธาราธรรม สาม กฐิน สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า สาม ค่าไฟ สี่ ทำบุญโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ บุญทุนการศึกษา ห้า ทำบุญธุดงคสถานศรีโคตรบุญนครพนม สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญวัดปากน้ำภาษีเจริญ หก บูชาธรรมหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจนทศโร เจ็ด ถวายภัตตาหาร สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญวัดราชโอรสาราม แปด บูชาธรรมพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อทองดีพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญวัดหนองไผ่ล้อม เก้า รวมพลังศรัทธาสร้างบุญใหญ่ สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญส่งเคราะห์โลก รวมสร้างโลกให้แน่อยู่ด้วยกันสนับสนุน องค์การยูนิเซฟประจำประเทศไทย ยู เอ็น ไอ ซี อี เอฟ Thailand ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนให้มีโอกาสเติบโตอย่างมีคุณภาพ ดอกจัน วัดป่าอุบลแก้วจังหวัดอุบลราชธานี วัดวิเวกภูนางงามขอนแก่น กองบุญค่าน้ำและค่าไฟฟ้า โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพธรรมยุทธ์ทำบุญส่งเคราะห์โลก มูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย World Vision Thailand ร่วมแบ่งปันความรักและความเมตตา เพื่อช่วยเหลือเด็กและครอบครัวที่ขาดแคลน สร้างโลกให้แน่อยู่ ด้วยใจที่เอื้อเฟื้อดอกจัน รายนามเจ้าภาพกัลยาณมิตรทั่วโลก หนึ่ง กันสิริชัยปลายเนตรพร้อมครอบครัว สอง กันทันนริมนเพชรดาชานนท์พร้อมครอบครัว สาม กันชอสิตตวิบุลอพร้อมครอบครัว สี่ กันพุทธิพัฒน์เจริญฤทธิพันธ์พร้อมครอบครัว ห้า กันบำเพ็ญทองผาพร้อมครอบครัว หก กันพันจ่าอากาศเอกสุชาติพุทธทองพร้อมครอบครัว เจ็ด กันทันพัฒนาจันทร์วีระวงศ์พร้อมครอบครัว แปด กันวงเดือนจอมอาสาพร้อมครอบครัว เก้า กันสุกัญญาจันจำรัดบัวเพื่อนพร้อมครอบครัว สิบ กันศิรานีจันแจ่มใสพร้อมบิดามารดา แทมมี่ สามสัน จูนอึนกเยิน จอชโรเมอร์และหมู่ญาติ สิบเอ็ด กันอภิชัยธรรมเขียวพร้อมครอบครัว สิบสอง กันกรณีถาเปี่ยมแสงพร้อมครอบครัว สิบสาม กันวันเฉลิมบุญสนองพร้อมครอบครัว สิบสี่ กันวารินศรีนครเขตพร้อมครอบครัว สิบห้า กันศิรวิทย์บุญรักพร้อมครอบครัว สิบหก กันเกตนิชสิริมาศและหมู่ญาติพร้อมครอบครัว สิบเจ็ด กันพนรัตน์เสวตชาติพร้อมครอบครัว สิบแปด กันทัศนีพรหงสเวสพร้อมครอบครัว สิบเก้า กันนิชาพัฒน์วงศ์สิริพร้อมครอบครัว ยี่สิบ กันเบญจมาศบุตรลาพร้อมครอบครัว ยี่สิบเอ็ด กันประภาสีทองอินพร้อมครอบครัว ยี่สิบสอง กันจัญญาพนมเกียรติศักดิ์พร้อมครอบครัว ยี่สิบสาม กันพัชรินทร์พานิชบอนผลพร้อมครอบครัว ยี่สิบสี่ กันรัตนาโชติกเสถียรพร้อมครอบครัว ยี่สิบห้า กันสุวิภาพันธ์สิริกุลป้าถิ่นพร้อมครอบครัว ยี่สิบหก กันว่าที่รอ ตาเต่า จรัน กันวรินทร์กันวรรัตน์พร้อมครอบครัว ยี่สิบเจ็ด กันสุภาวดีเชียร์เท่า กันธนวัฒน์วิโจทุตพร้อมครอบครัว ยี่สิบแปด กันชมจันทร์อัศวินโภคินพร้อมครอบครัว ยี่สิบเก้า กันนิภาการวิทยีพร้อมครอบครัว สามสิบ กันสุพรรณมาศแก้วกลางพร้อมครอบครัว สามสิบเอ็ด กันจุฑาพรโตสิริพัฒนาพร้อมครอบครัว สามสิบสอง ห้างทองเยาวราชกบินบุรี สามสิบสาม ร้านเงินงามตลาดสดสแก้ว สามสิบสี่ กันจำเรียงโตจันทร์พร้อมครอบครัว สามสิบห้า กันสิริพรแซ่ชันพร้อมครอบครัว สามสิบหก กันดวงงามบุญสมพร้อมครอบครัวดอกจัน สามสิบเจ็ด บริษัท The Rich Innovation จำกัดชัยนาท ขออนุโมทนาบุญ กัลยาณมิตรทั่วโลกเป็นสัมมาทิฏฐิ หนึ่ง วัดสำนักสงฆ์และหน่วยงานทางศาสนาทั่วโลกเป็นสัมมาทิฏฐิ สอง หน่วยงานราชการเอกชนและสถานศึกษาทั่วโลกเป็นสัมมาทิฏฐิ สาม กองทัพไทยทุกนายเป็นสัมมาทิฏฐิ สี่ กองทัพทั่วโลกที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ห้า ผู้มีพระคุณทุกคนทุกท่านทุกสายที่เกี่ยวข้องในชีวิตของความฆราวาสและชีวิตของความเป็นพระที่ไม่ได้กล่าวรายนาม หก คนทั่วโลกและคนทั่วอนันตจักรวาลเป็นสัมมาทิฏฐิ ขอให้ทุกท่านมีบุญใหญ่สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองปลอดภัยใต้ร่มเงาพระรัตนตรัยดอกจัน